วิชาพระลักษณ์หน้าทองที่กำลังโด่งดังในโซเชียลแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งนะครับก่อนที่จะเริ่มบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับยันหน้าพระลักษณ์ขอภาวนาคาถาเพื่อเป็นการโหมโรงบทหนึ่งนะครับโอมพระแรงเป็นแสงพระลักษณ์พระฤาษีจับปากพระลักษณ์จับหน้าจับตาสวาหะ อันนี้เริ่มต้น introduction เนี่ยด้วยคาถาเลยนะครับถามว่าทำไมต้องขึ้นด้วยคาถานี้นะเพราะตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลรู้จักวิชาวิชาหนึ่งผ่านเหตุการณ์ในสังคมเรานี่แหละที่เรียกว่าพระลักษณ์หน้าทองซึ่งพระลักษณ์หน้าทองเองเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มีคนขอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะทำพอดีเนี่ยมันเป็นเรื่องในสังคมที่เขาอยากรู้กันจริงๆแล้วเนี่ยพระลักษณ์หน้าทองมันเป็นอย่างไรนะแล้วก็มันจำเป็นต้องมีหน้ากากทองหรือไม่นะจริงๆก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ผมพยายามพูด กับนักเรียนในห้องนะบ่อยๆนะครับซึ่งยังไม่เคยพูดภายนอกนะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะนำมาเผยแพร่กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเผยแพร่เนี่ยต้องขอประชาสัมพันธ์นะอาทิตย์หน้านะวันที่20วันที่27ใครที่ลงเรียนเรื่องการลบผงปฐมังวรรค1ถึงวรรค8เตรียมตัวกันให้ดีนะครับเตรียมตัวและเตรียมใจมาให้พร้อมนะครับมาด้วยความสดใสแล้วก็มารับความรู้กันที่ศิลปะพระเวทนะครับวันที่20กับวันที่27นะครับถ้าใครสนใจนะครับยังสามารถสมัครเข้ามาได้นะครับ สำหรับเรื่องราวของยันหน้าพระลักษณ์เนี่ยนะเรื่องราวในโซเชียลเนี่ยมันจะเป็นยังไงใครจริงใครไม่จริงอะไรเราไม่พูดถึงกันเนาะเรามาพูดถึงสาระว่าเฮ้ย พอพูดถึงเรื่องของยันหน้าพระลักษณ์เนี่ยมันคือยังไงแล้วประกอบด้วยองค์ประกอบอย่างไรบ้างแล้วพระลักษณ์เนี่ยเป็นใครนะวันนี้เราก็จะมาสาธยายกันแบบโดยคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมเคยบอกหลายคนไปแล้วนะที่ทักมาคุยกับผมนะจริงๆยันพระลักษณ์เนี่ยเป็นยันที่ผมหลีกเลี่ยงไม่ทำนะถามว่าทำไมไม่ค่อยทำเพราะว่าคือไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนเนี่ยผมดูแล้วมันจะมีเรื่องของเรื่องอาถรรพ์วิชานะฮะอาถรรพ์วิชาคือหมายถึงว่าต้องมีความระมัดระวังถ้าอาถรรพ์วิชามันลักษณะแบบนี้เนาะมันจะไม่เหมือนกับการฝังอาถรรพ์ฝังอาถรรพ์มันคือการฝังการอะไรฝังรูปฝังรอยแบบนี้เนาะแต่อาถรรพ์วิชาหมายถึงว่าต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมเครื่องครูนะฮะแล้วก็มันมีพระลักษณ์หน้าทองอ่ะหลายเวอร์ชั่นนะแต่เขาก็ไม่ได้เรียกว่ายันพระลักษณ์หน้าทองนะบางทีเขาก็เรียกว่ายันเงาะถอดรูปบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดสายขาวหน่อยนะต้องบอกสายขาวหน่อยหรือเขายกระดับมาให้เป็นเรื่องของพุทธคุณเนี่ยมันก็จะเป็นยันพระเจ้าเปล่งรัศมีนะตรงนี้นะฮะก็จะเรียกว่าพระเจ้าเปล่งรัศมีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างเดียวกันองค์ประกอบคาถาจะเหมือนกันนั่นก็คือว่าจะมียันที่วาดเป็นใบหน้าซึ่งใบหน้านี้เนี่ยก็บอกว่า1เป็นใบหน้าพระสังก็ได้เป็นใบหน้าพระลักษณ์ก็ได้หรือเป็นพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้นะนี่คือแล้วแต่คณาจารย์เนี่ยจะนิยมไปทางไหนนะแต่ถ้าเป็นหมวดพระเจ้าเปล่งรัศมีเนี่ยผมดูแล้วไม่ค่อยมีประเด็นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นหมวดเทวดาปั๊บเนี่ยต้องมีเรื่องระวังอะไรอย่างยันที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยเขาบอกว่าทำไม่ดีนี่ตาบอดนะในตำราเขาเชื่ออย่างนั้นนะฮะบอกว่าถ้าเตรียมเครื่องครูนะเครื่องกำนวนครูเนี่ยมันจะมีอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือเครื่องคำนวณครูของเขาไม่มีเงินทองมาเกี่ยวข้องนะข้อดีก็คือไม่เสียตังค์นะไม่มีตังค์มาเกี่ยวข้องนะแต่ที่มีเกี่ยวข้องก็คือ1ต้องเตรียมเทียนนะครับเทียนไม่ได้บอกเป็นเทียนขี้ผึ้งหรือไม่นะ10 เล่ม นะต่อมาเนี่ยต้องเตรียมดอกไม้9สีไม่ซ้ำกัน9กระทงนะดอกไม้สีไม่ซ้ำกันนะ9สี9กระทงต้องเตรียมข้าวสารกับข้าวเจ้าเนี่ย9เมล็ด แล้ว9เมล็ดนั้นน่ะจะต้องไม่หักไม่บิดเลยนะแล้วต้องเตรียมข้าวสารกับข้าวเหนียวอีกชุดหนึ่งอีก9เมล็ดเหมือนกันและ9เมล็ดนี้ห้ามหัก ถ้าหักเนี่ยเขาบอกว่าตาคนที่ทำเนี่ยจะบอดนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องควรระวังอีกตำราหนึ่งที่ผมเคยเจอก็คือว่าจะต้องไปเส้นหัวโขนที่เป็นหัวโขนพระลักษณ์แล้วห้ามเข้าไปตรงๆนะครับต้องเข้าไปข้างๆนะถ้าผิดไปจากนี้แล้วนะครับหรือผิดพลาดเนี่ยความเชื่อนะความเชื่อเขาบอกว่าคนเรียนจะเป็นปอบนะอันเนี้ยมันก็น่าสนใจนะฮะก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องมาเผยแพร่หน่อยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยโบราณมันมีนะไอชื่อแบบเนี้ยนะหน้าพระลักษณ์เนี่ยนะครับทีนี้กล่าวถึงพระลักษณ์กันหน่อยเอ๊ะทำไมถึงเอาเรื่องพระลักษณ์มาเป็นตัวชูโรงก็คาถาเมื่อกี้ไงคาถาที่ใช้เนี่ยนะครับมันมีชื่อของตัวละครคือพระลักษณ์อยู่โอมพระแรงเป็นแสงพระลักษณ์เนี่ยคือพระลักษณ์แล้วพระลักษณ์เป็นใครพระลักษณ์เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งอยู่ในวรรณคดีรามเกียรติ์ไงพระลักษณ์เนี่ยเป็นพระอนุชาต่างมารดากับพระรามนะพระลักษณ์กับพระรามเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันแต่ว่าต่างมารดากันโดยตำนานเนี่ยพระรามเนี่ยเป็นหนึ่งในพระนารายณ์นะครับที่อวตารลงมาปราบทศกัณฐ์ไงตอนที่ทศกัณฐ์เนี่ยเขาเคยเป็นนนทุกข์มาก่อนไงแล้วเขาก็บอกว่าพระรามเนี่ยโกงเขามีต้อง4กรนะมีต้อง4กรเขามีแค่2แขนเองพระนารายณ์ในสมัยนั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอต้องไปเกิด ให้มี10หัวเลยให้มี20กรไปเลยแล้วก็ฉันจะมีแค่2แขน2ขานี่แหละนะก็เลยอวตารมาเป็นพระรามเนี่ยนะทีนี้พระลักษณ์เนี่ยเขาเป็นใคร พอพระรามเนี่ยนะครับเกิดจากพระนารายณ์อวตารเนี่ยพระลักษณ์เนี่ยเขาก็เป็นพระอนันตนาคราชเนี่ยที่เป็นอาสนะให้กับพระนารายณ์ไงครับเป็นแท่นบรรทมให้กับพระนารายณ์ไง แล้วก็บทรวมกับสังของพระนารายณ์ดังนั้นเนี่ยผิวของพระลักษณ์เนี่ยจึงเป็นสีออกเหลืองทองแล้วก็ผ่องนะเหมือนสังเขาจึงหยิบยกเอาลักษณะของพระลักษณ์เนี่ยความหล่อเหลาเอาการของเขาเนี่ยเอามาเป็นจุดเด่นในการประดิษฐ์ยันนี้ขึ้นมาไงล่ะแล้วก็ประดิษฐ์คาถานี่นะครับโอมพระแรงเป็นแสงพระลักษณ์เนี่ยเห็นไหมฮะฤาษีจับปากพระลักษณ์จับหน้าจับตาสวาหะเนี่ยเห็นไหมก็คือเอาคุณสมบัติของพระลักษณ์เนี่ยที่ดีมาและชื่อของพระลักษณ์เนี่ยถ้าเกิดพูดตรงๆเลยก็คือถ้าออกเสียงแบบทางต้นฉบับเขาพระลักษมันเนี่ยหรือลักษมณะแปลว่าผู้ที่มีลักษณะนี้คือหล่อนะหล่อนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากความหล่อแล้วนะฮะก็คือพระลักษณ์ก็เป็นคนที่รักพี่ชายมากนะบางทีเนี่ยในมุมนึงก็มองว่ารักมากเกินไปด้วยซ้ำก็คือว่าตามพี่ชายไปออกบวชเป็นฤาษีโยคีเนี่ย14 ปีนะครับไปกับพี่ชายพระรามเนี่ยนะครับไปเดินดงนะแต่อีกมุมหนึ่งนะเอาให้คิดนะในแง่สังคมในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็มีความ dark ของพระลักษณ์เหมือนกันนะเช่นสมณขาเนี่ยจะมาจีบพระรามแล้วพระรามไม่โปรดกริ้วอย่างเงี้ยแกก็ไปตัดจมูกน่ะตัดปากตัดหูน่ะนะมันก็ดูเหมือนกับเฮ้ยแหมผู้ชายหล่อๆมันแมนไปทำอย่างนั้นก็ดูอาจจะไม่ค่อยดีหรือพระลักษณ์เนี่ยแกมีพระชายาเนี่ยชื่อนางอุรมิลาเนี่ยอุรมิลาเนี่ยคือแต่งงานพร้อมกับนางสีดานั่นแหละนะ แล้วแกก็ต้องมาทำการติดตามพี่ชายแก14 ปีแกไปอธิษฐานนะให้เมียแกหลับ14 ปีเนี่ย มันก็ดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยไหมเอาอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะมันก็มีมุม dark ของพระลักษณ์เหมือนกันนะครับก็จะมีอีกมุมนึงที่อาจจะดีหน่อยคือพระลักษณ์เนี่ยคือซื่อสัตย์ต่อพี่ชายนะซื่อสัตย์ต่อพี่ชายนะก็คือเอาลักษณะความหล่อเนี่ยเอามานะยันไทยก็ไม่ได้คิดอะไรมากยันไทยเอ้ยใครมีลักษณะดีฉันก็เอามานะโอเคนะครับพูดถึงเรื่องของพระลักษณ์มากพอแล้วนะแล้วก็เรื่องของอาถรรพ์วิชาของพระลักษณ์นี้มาพูดถึงเรื่องหน้ากากทองกันหน่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยนะในยุคที่ผมศึกษานะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยุคที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่แล้วนะก็คือว่าปลายๆของผมแต่ก็ยังโชคดีที่ยังเจอครูบาอาจารย์ที่เป็นอยู่บ้างนะ ทีนี้เนี่ยหน้ากากทองมาในยุคไหนเนี่ยผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแล้วผมก็ไม่รู้ที่มาแต่คิดว่าอนุมานเอาว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องพระลักษณ์หน้าทองเนี่ยนะครับเขาก็คงจะเอาหน้าเนี่ยหน้าเหมือนหน้าคนนั้นแทนหน้าพระลักษณ์เนี่ยมาประกบมันทำให้คนรู้สึกอินกันไปด้วยนะแต่ของเดิมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีหน้ากากมันเป็นการเขียนยันและทำผงผมบอกไว้นะฮะว่าเขียนยันและทำผงและแท่งผงเนี่ยมันต้องผสมมวลสารนะครับมวลสารเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะต้องผสมมวลสารเป็นทองชนิดหนึ่งที่ติดอยู่ที่หัวโขนหน้าพระลักษณ์นะมันก็เลยเขียนว่าผงหน้าพระลักษณ์นะครับบางที่ก็บอกผงหน้าพระพักตร์ก็มีนะทีนี้หน้าทองคำเนี่ยผมเจอที่ไหนบ้างอ้าวก็พูดง่ายๆเลยผมเคยเจอในฉากภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยเนี่ยตอนที่บิดาของพระชัยราชาจะสิ้นชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีการวางขี้ผึ้งนะขี้ผึ้งที่ตาที่ปากเนาะแล้วก็ปิดด้วยทองคำหน้ากากทองคำนะนั่นก็คือว่าหน้ากากทองคำมันใช้พิธีศพนะของเจ้านายนะที่ผมเห็นนะแล้วเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าว่าเอ๊ะหน้ากากทองคำมาพอเจ้านายสิ้นไปทำอะไรหลายคนก็เล่าให้ฟังว่าผมเอาไปหล่อเป็นพระอะพระทองคำที่อยู่ในกรุต่างๆเนี่ยก็หล่อมาจากพวกเหล่านี้ของเจ้านายนะโดยส่วนเรื่องของเวทมนต์คาถาเนี่ยคือยังหาจุดตรงนี้ไม่ได้และอีกอันนึงหน้ากากที่เห็นอีกอันนึงคือหน้ากากของกษัตริย์พม่าเนี่ยเวลามาตีอย่างตะเบงชเวตี้อย่างเงี้ยเขาก็ใส่หน้ากากสวมหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะดูเท่ๆนะแต่ในเรื่องของวิทยาคมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าตอนที่ผมไปดูเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้เห็นเนาะก็อาจจะเป็นการ apply มาจนถึงปัจจุบันนี้นะก็เราก็ไม่ได้ว่ากันเพียงแต่ว่าจะบอกของเก่ามันเป็นการทำผงนะครับทีนี้เรื่องยันต์พระลักษณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะสาธิตคร่าวๆให้ดูแล้วจะไม่สาธิตทั้งหมดเนื่องจากเหตุผลก็คือตามความเชื่อในเรื่องของเครื่องครูเขาต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วถ้าเกิดมันไม่ครบถ้วนเนี่ยมันอาจจะดูไม่เหมาะสมเนาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับก็ขออาราธนานะครูบาอาจารย์ที่ประดิษฐานยันต์หน้าพระลักษณ์อันนี้นะตั้งแต่ต้นครูบาอาจารย์นะครับขอมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไปใช้ในทางฉ้อฉลคดโกงคนอื่นไปใช้ในทางที่อกุศลก็ขอให้ไม่สามารถใช้วิชาได้แพ้ภัยตนเองได้สาธุสาธุ สำหรับองค์ประกอบนะครับของยันต์พระลักษณ์เนี่ยนะต้องบอกไว้อย่างนี้ครับฟอร์มที่ผมจะเลือกมาเนี่ยมันเป็นชื่อยันที่ตรงที่สุดนะชื่อพระลักษณ์หน้าทองแล้วถามว่าใครเป็นเจ้าของยันนี้ปรากฏอยู่ในตำราคัมภีร์พระเวทของอาจารย์เทพสาริกบุตรนี่แหละแล้วก็คณาจารย์เนี่ยก็นิยมเอาไปปรับนะต้องบอกงี้ปรับไปทำวัตถุมงคลบ้างไปทำเหรียญบ้างนะมันบอกไม่ได้นะฮะว่าเป็นของใครนะแต่ว่าคร่าวๆนะคร่าวๆเนี่ยโครงสร้างเขาจะเป็นอย่างนี้นะผมอาจจะเขียนให้เห็นภาพลักษณ์อย่างนี้อ่ะเขียนแบบไม่ลงรายละเอียดก่อนนะนี่หน้าก็จะเป็นรูปพระพักตร์นะผมพยายามไม่เขียนหน้าอ้วนแล้วมีคนแซวเขียนของอ้วน นี่ก็เป็นพระศอนะฮะพระศออันนี้เป็นพระศอพระลักษณ์แต่หน้าเนี่ยฟอร์มนี้คือจะเอียงก็จะมีรูปองค์พระเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับองค์พระจะอยู่ข้างบนนะ จริงๆแล้วพื้นที่ไม่พอเดี๋ยวผมจะขยายให้อีกนะเป็นลักษณะคือเป็นพระพักนี้อย่างนี้นะครับมีพระกันเนาะมีพระกัน อันนี้มีกุณฑลนะครับมีกุณฑลก็เป็นต้มหูเนาะให้เห็นว่ามีต้มหูแบบนี้นะ หลักๆประมาณนี้นะครับเสร็จปั๊บเนี่ยนะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นยันอุนะครับอุองค์การนะแล้วก็ชินกันจะเห็นในองค์การมหาราชนะอุองค์การคือตัวเนี้ยนะตรงนี้ผมเขียนแยกให้ นะครับอุองค์การนะ ทีนี้พิเศษสุดนะครับบนอุองค์การเนี่ยนะของยันหน้าพระลักษณ์เนี่ยนะอุองค์การเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อุณาลมมาปณะชัยเตอสังพิโสปุสะภุพะนะเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะมี อักษรหนึ่งก็คือตัวมิมินี้ไม่ต้องสงสัยมินี่คือยอดศิลนะยอดศิลเนี่ย ที่นี้เนี่ยเขาจะเป็นยอดศีลของสามเณรนะนี่คือสูตรที่ไม่เหมือนที่อื่นนะเป็นศีลของสามเณรนะครับยอดศีลของสามเณรเนาะทีนี้เหนือยอดศีลไปอีกผมต่อยอดตรงนี้นะฮะ ต่อยอดตรงนี้อีกเนี่ย จะมียันยันหนึ่งนะครับที่เราคุ้นตากันคือยันนี้ครับ ยันพุทธซ้อนนะพุทธซ้อน แต่พุทธซ้อนนี้เขาจะมีสูตรเรียกนะครับแล้วผมเชื่อว่าพุทธซ้อนอันนี้เนี่ยทำให้ผู้เรียนวิทยาคมในสมัยก่อนสับสนกับยันพระเจ้าห้าพระองค์เพราะสูตรในการเสกพุทธซ้อนนี้เป็นสูตรพระเจ้าห้าพระองค์จะไม่เหมือนพุทธซ้อนที่ผมเคยนำเสนอในตอนหลวงพ่อแพรพิเศษเข้าไปอีกความรู้ใหม่นะอันเนี้ยเขาจะเสกตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าณครอบจักรวาลเขาจะเสกว่านะโมพุทธายะกาโรโหติสัมภโวเห็นไหมไม่เหมือนแล้วเห็นไหม นะอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งผมขออนุญาตลบเพื่อเคลียร์พื้นที่อันนี้ให้รู้นะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับคือยันเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ประมาณนี้นะ ทีนี้นะครับด้านในยันผมขอตัดเป็นด้านในยันเพื่อไม่พูดถึงเรื่องขององค์พระไม่พูดถึงเรื่องยอดข้างบนแล้วเนาะเพราะพื้นที่มันไม่พอนะ ผมก็จะเขียนนี่เลยนะ เอาองค์พระไว้สักหน่อยก็ได้ปึ๊บปึ๊บนี่นะ แล้วก็เสร็จปั๊บก็ ยันก็จะโตๆหน่อย โตๆหน่อยเอาแกผมวาดอ้วนอีกแล้วใช่ไหม นี่ นะครับ นี่แล้วกันนะสไตล์ผมแล้วกันไม่ต้องเหมือนกับหนังสือเขาสักทุกอย่าง เพราะมันทำเป็นผงเนาะ อย่างนี้ครับ ในยันเนี่ยเขาจะมีหัวใจคาถานะครับที่สำคัญที่ถือว่าเป็นหัวใจเลยก็คือคาถานะโมพุทธายะนะเขาก็จะลงประมาณนี้ นะ กาโลโหติสมโมโมกาโลโหติสมโมนะ พุทธกาโลโหติสมโม ทากาโลโหติสัมภโว ยะกาโลโหติสัมภโวนะแล้วเขาก็จะเสกนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินียะเอ็นดูนี่คร่าวๆนะครับเสร็จปั๊บอักษรที่ไม่เคยปรากฏอันนึงนะครับก็คือ รึรือลึลือซึ่งอันเนี้ยผมชอบบทเสกของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบทเสกของเขาเนี่ยมันจะประมาณไหนเนาะคือผมเคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของคาถาบทหนึ่งนะครับก็คือคาถานาฤชาเนี่ยนาฤชาจะมาโผล่ตรงนี้ ลือชาติกุเลยะสัญจะนี่ลือนะแต่ลงลึนะแล้วก็ลือพักคันจะสรีลัง ลือ ธรรมเทศนังวรัง ลือ มหันตังนะมามิหังนี่นะครับเขาจะลงครบแบบนี้เลยนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับเสร็จปั๊บนะเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีการชักยันข้างในนะ ผมจะชักยันข้างในก่อนแล้วกันนะครับอาจจะไม่ให้มันตรงกับตำราสักเท่าไหร่ให้เห็นเป็นภาพรวมเฉยๆนะครับ เวลาชักยันเนี่ยเขาจะชักอย่างนี้นะ ดูตัวนี้ไว้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะชักอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาที่ชักเนี่ยเขาจะมีบทชักนะ อัฏฐะนะ อัฏฐะวลัง สิทธิ ถ้ายังไม่จบอัฏฐะวลังสิทธิและชักออกข้างนอกนะชักออกข้างนอกอัฏฐะวลังสิทธินะ ออกไปข้างนอกนี้นะครับตรงขมวดมุมยันเนี่ยเขาจะขมวดกะยะอุวานะกะยะอุวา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 อุณาโลมาปนะชัยเตอะสังโสปุสะปุพะ ทีนี้ในตำราไม่กำหนดนะครับไม่ได้บอกว่าตรงนี้คืออะไรแต่ผู้ที่เรียนยันจะต้องรู้ว่าอันนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันผิดนิดนึงนะจริงๆมันต้องเขียนคาไว้เป็นหัวใจมนุษย์นะครับลงมานุนยังไว้นะครับแต่ผมบอกแล้วผมสาธิตเฉยๆนะผมแค่สาธิตมนุนยัง ตรงนี้นะฮะเขาไม่ได้บอกว่านี่คือหัวใจมนุษย์นะก็หมายถึงว่าแสงของพระลักษณ์เนี่ยไปจับต้องตากับหัวใจมนุษย์ตรงนี้ นี่ประเด็นแรกประเด็นต่อมานะครับนะโมพุทธยะเนี่ยบอกไว้แล้วใช่ไหมครับว่ามีข้างในแต่ข้างนอกก็มีนะโมพุทธยะลงนะครับแต่วิธีการลงเนี่ย จะลงด้วยอีกสูตรหนึ่งอ้าว นะกาโรโหติสัมโหนะอ่อนใจรักนี่โมกาโรโหติสัมภโว โมชักมานอนกอดนี่พุทธกาโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นพุทธพุทธ สวมสอด ยอดรักเสน่หานี่ ทานะทากาโลโหติสัมภโว ทาเช็ดน้ำตามาสู่นะ ข้างล่างนะยะกาโลโหติสัมภโวยะไม่เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากูนี่เห็นไหมบทมันแรงนะบทคันนี้มันแรงแต่นะครับเขาก็ตบนะเขาก็ตบด้วยจุดหนึ่งก็คือว่าเขาจะลงอักษรพระเจ้าสิบชาตินะครับนะเพื่อลดดีกรีความแรงของยันลงอ่ะก็ลงด้วยเตกาโลโหติสมโมเตนะเตชะกาโลโหติสมโมชะนะครับสุกาโลโหติสมโมมันเกิดเป็นสุนะ เนกาโลโหติสมโมเกิดเป็นเนนะมะอยู่ข้างล่างมะกาโลโหติสมโมเกิดเป็นมะ ภูกาโลโหติสมโม จะกาโลโหติสมโมเกิดเป็นจะ นากาโลโหติสมโมเกิดเป็นนานะวิกาโลโหติสมโมเกิดเป็นวิเวกาโลโหติสมโมจะเกิดเป็นเวนะครับเตชะสุเมนะภูจนาวิเวนะถ้าใครทำยันณหน้ารักก็ดีหรือพระเจ้าเป่งรัศมีก็ดีหรือณหน้างอก็ดีจะต้องมี10อักษรนี้นะครับเป็นองครักษ์อยู่นะซึ่ง10อักษรเนี่ยเตเนี่ยแปลว่าพระเตมีครับเป็นผู้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีนะ ชะนี่คือพระชนกนะครับพระชนกเนี่ยบำเพ็ญวิริยะบารมีนะ ที่ว่ายน้ำนะครับแล้วนางมณีเมขลามาช่วยนะ3นะครับพระสุวรรณสามสุเนี่ยพระสุวรรณสามนะเมตตาบารมี เนนี่คือพระเนมิราชนะครับบำเพ็ญอธิษฐานบารมีมะนี่คือพระมโหสถปัญญาบารมีภูนะครับภูก็คือพระภูริทัตนะก็คือบำเพ็ญศีลบารมีนะ จะก็คือพระจันทะกุมารนะบำเพ็ญขันติบารมีนะนาเนี่ยนาฏนะครับพระนาฏเนี่ยบำเพ็ญอุเบกขาบารมีส่วนวิเนี่ยคือพระวิทูลนะครับ บำเพ็ญสัจจะบารมีเวนี่คือทานบารมีพระเวสสันดรเนี่ยครับเขาเอาบารมีเนี่ยเป็นเครื่องตั้งนะทำให้หมายถึงว่ามีแสงมีบารมีมีเปล่งประกายออกไปนะอันนี้คือหลักๆนะครับของยันต์พระลักษณ์หน้าทองนะจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องบอกไว้อย่างนี้ครับว่าเวลาเอาไปใช้เนี่ยเขาก็จะเสกนะเวลาเสกเนี่ยเขาก็จะเสกด้วย บทหนึ่งนะซึ่งบทนี้หลายคณาจารย์เอาไปใช้เช่นหลวงพ่อเจริญวัดตารานใต้เนี่ยก็ใช้บทนี้นะแล้วก็อีกหลายคณาจารย์ทีเดียวนะบทเสกเนี่ยเขาเพราะพริ้งทีเดียวนะเขาเสกด้วยพุทธังโอมหน้ากูเป็นทองคำ10อย่างพระอาทิตย์เสด็จเข้ามาสะกดหลับหัวใจคนทั้งหลายสัพเพชนาพหูชนาอิทธิปุริโสสมณะพรามโนเอหิจิตังปิยังมะมะนี่ วิธีเสกของเขานะแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะลบผงทั้งหมดเลยผมคงไม่ลบนะผมคากระดานไว้ลบเสร็จปั๊บ เวลาที่เขาจะใช้เนี่ยเขาก็กรอบนะแล้วก็ทำการภาวนาว่าโอมพระแรงเป็นแสงพระลักษณ์ฤาษีจับพระฤาษีจับปากพระลักษณ์จับหน้าจับตาสวาหะแล้วก็ปะพรมหน้าไปนะขั้นตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทองคำใดๆทั้งสิ้นเนาะก็มันอาจจะเป็นวิธีการต่างๆนะที่คนในยุคนี้เนี่ยต้องการให้คนเข้าใจเห็นภาพลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่ก่อนที่จากกันไปนะผมฝากไว้นิดนึงนะครับไม่ว่าคนเราเนี่ยจะมีภาพลักษณ์มีรัศมีดีอย่างไงหน้าเด้งหน้าสวยหน้าหล่ออย่างไงนะแต่ขอให้ทุกท่านเนี่ยอย่ามองแต่ภาพลักษณ์ข้างนอกนะเปรียบเสมือนประวัติของพระลักษณ์เนี่ยท่านก็มีประวัติที่ dark ๆอยู่เหมือนกันขอให้มองในลึกไปถึงเรื่องของคุณธรรมนะประดุจยันเนี่ยคือหน้าพระลักษณ์แต่คุณธรรมที่เราควรจะมองก็คือนี่ไงพระเจ้า10ชาติเนี่ยที่ท่านบำเพ็ญบารมีไว้นะครับดังนั้นแล้วดูใครเนี่ยอย่าดูแต่หน้าภายนอกให้ดูไปถึงจิตใจนะครับตอนหน้าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับผม